ที่สุดก็คือพึงพอใจในการได้ฮื้อพอใจในการที่เปิ้นฮื้อเฮา
เจ้า
ถ้าหากว่าเฮาพอใจในสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าความสุขคงเกิดเอ่อกับเปรียบเทียบผมก็อู้ไปนะครับเสมอความสุขเนี่ยมันมีเรื่องความสุขของวันเวลาตัวสุขแค่สองวันสุขสามวันสุขสิบวันสุข
เจ้า อืม อือ ๆ
นะครับมันมันแตกต่างกันสุขแล้วก็ทุกข์กันละสลับกันได้นี่ความทุกข์ก็เหมือนกันนะครับเปิ้นก็บอกว่าเอ่อความทุกข์นี่ยังให้เกิดคนเฮาเกิดความคิดพอทุกข์เลยจะคิดได้เลยเอ๊ะทุกข์เพราะอย่างอย่างความคิดเนี่ยยังให้คนเฮาฉลาด
<chuckles> น่ะ เจ้า
ฉลาดปุ๊บก็ยังให้คนเฮาหลงมีมีความสุขมากว่าเฮาเป็นคนฉลาดพอฉลาดแล้วก็หลงหลงเสร็จก็เกิดความผิดพลาด
อืม ผิดพลาด
พอผิดพลาดเสร็จก็ยังให้เกิดความทุกข์
เจ้า
ความทุกข์ก็ยังให้เกิดความคิด
อืม
เป็นวัฏจักรอยู่อย่างนี้
อืม
เจ้า
นะครับ
วนเวียนกันไป
นี่ก็วนเวียนเหมือนกัน
เจ้า
เอ่อแต่เรื่องความสุขครับผมเปรียบเทียบเป็นวันสุขเจ็ดวันสุขหนึ่งเดือนก็คงท่านผู้ฟังพูดได้ฟังว่ายัง
เออ ลอง ลองผ่อแล้วเจ้า
ครับ
คิดว่าบ่ได้ฟังเตื้อเจ้า
ความสุขเนี่ยครับเป็นบอกว่าถ้าอยากสุขแค่หนึ่งวันเนี่ยหาบ่ยากวันนี้เขาอยากกินอะไรอย่างนี้ครับไปเลยจัดการแล้วอยากกินลาบก็ไปซื้อจีนมาลาบอยากจะไปกินเอ่ออย่างที่ล้ำๆในตลาดไปกินกินอิ่มเสร็จมันผูกก็หิวแล้ว
อา อา
อยากกินทำไมสุขแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เจ้า
เจ้า
นี่เป็นห้องสุขชั่วคราวสั้นๆ
อืม
บางท่านก็ใจสุขนี่กินตลอดนะครับสุขสุขเป็นวันเป็นวันไปจนป้าอ้วนร่างกาย
เออ
สุขภาพ
เจ้า
จนจนสุขภาพแข็งแรงครับนั่นสุขนั่นสุขหนึ่งวัน
อืมนี่เข้าท่าดีนี่ ผ่อเน้อไผจะสุขหนึ่งวันนี่น่ะเจ้า
ส่วนใหญ่จะสุขหนึ่งวันเยอะครับจันที่รอบรับประทานนะครับ
<chuckles> ถ้าท่วมๆนี่ เออเข้า
รับประทานขาหมูได้ทุกวัน
เข้าคันละ <chuckles> เจ้า
ครับอ่า สุขเจ็ดวันนี่ก็เป็นห้องว่าเจ็ดวันนี่สุขเป็นสัปดาห์ครับ
อ้าว มีเจ็ดวันเป็นแล้วกะเจ้าอะ อืม
เขาซื้อเสื้อผ้าใหม่มาเขาจะวนเวียนอยู่หันวันนี้ใส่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 ถึงวันนะครับเพราะว่าแฟชั่นเนี่ยเร็วครับเปลี่ยนแปลงเร็วพออีกสักสัปดาห์หนึ่งก็เปลี่ยนใหม่มาละเอ้ยเห็นคนนั้นไปเดินถนนคนเดินเอ๊ะแฟชั่นใหม่มาละ
อืม อา เจ้า เจ้า อืม
อันที่เขาซื้อมากับสุขกับละ
อา
สุขแค่เจ็ดวันใส่ให้เรียบร้อยนะครับซื้อมาใส่เสื้อใหม่
เชยชมได้
ครับ
อวดเปี้ยได้แค่เจ็ดวันเปิ้นเปลี่ยนใหม่ละตกเทรนด์เปลี่ยนละ
เจ็ดวันครับปีนอกเอ่อเพื่อนฝูงจามไปตามๆกันชุดใหม่เขาจะ
<chuckles>
เวลาใส่ใหม่ไปเปิ้นจะจามกัน
เออ อา
เพราะว่าแฟชั่นใหม่
อา
แค่แค่เจ็ดวันครับเพราะว่ากำเดียวที่เขาใส่จามๆนั้นมันจะเป็นของเก่าละนี่เป็น
เจ้า อา
อืม
สุขแค่เจ็ดวัน
เจ้า
ครับถ้าสุขหนึ่งเดือนก็ไปท่องเที่ยวครับคงสังเกตนะครับท่านผู้ฟังก็เคยป้าครอบครัวป้าไข่ไปเที่ยวไปอย่างเขาไปแอวมาก็จะอ่อนเพลียนะครับกลับมาบ้านนี่โอ้ยไปละคำนี้เมื่อยจ้านเจพอร่างกายแข็งแรงขึ้นสักเดือนอย่างขึ้นมาเอาละ
หายเมื่อย
หายไปหาใหม่
ครับใครไปทำละ
หายไปมา <chuckles>
สุขแค่หนึ่งเดือนเองนะครับ
<chuckles> เออ อืม
สุขหนึ่งปีเปิ่นบอกให้ซื้อรถยนต์รถยนต์นี่เปิ่นจะมีเอ่อแบบใหม่ทุกหนึ่งปีครับเปิ่นจะเก็บไว้ปีนี้ปล่อยรถรุ่นนี้ไปรุ่นหน้าเก็บไว้ก่อนจริงๆเปิ่นมีแบบไว้ละ
อืม <chuckles> เฮาบ่ตันเปิ้นเนาะ <chuckles>
นะครับเปิ่นบาง ห้ามตามเปิ่นบางคนจะซื้อรถปลายปีนี่ต้องรอเอ๊ะปีใหม่จะรุ่นใหม่จะมาก่อนเพราะฉะนั้นพอซื้อปั๊บเนี่ยเขาก็จะซื้อแค่หนึ่งปีเพราะว่าหลังจากนั้นสักปีจะมีรุ่นใหม่รถเขาก็จะเป็นรุ่นเก่า
เจ้า
ล่างก็อยู่หนึ่งปีนี่ล่าง
อืม
พอหลังหลัง
<chuckles> หนึ่งปีนี่ล้างคนเดียวเนาะ
ล่างคนเดียว ปีที่สองนี่ก็เริ่มวานคนนั้นล่าง หรือว่าไปจ้างเป็นล่างสุขแค่หนึ่งปีครับ
เออ
หลังจากนั้นก็สุขละเห็นก็ครับความสุขทั้งๆที่ตอนซื้อรถมามีความสุขมาก
อืม อืม ท่านเจ้า
เจ้า
ซื้อรถใหม่เนี่ยนะ เวลาล้างรถนะเจ้า น้ำยาก็ต้องอย่างดี
อย่างดี
ครับอย่างดีครับเจ็ด
ผ้าก็ต้องอย่างดี
ครับบันเน็ดบันเหนื่อยนะครับ
อ่า ผ้ารถเก่านี่เปิ่นเอาหยังฮึล้างฮึก็
โอ้มเป็นเป็นอ่าขอเอากุญแจมาส่งก็เป็นจะ
เป็นหยัง <laughs>
เออ
ได้ดูดู
เจ้า
ดูผัดผัดโอ้ไม่แล้วแต่จริงๆครับเป็นเขาล่างเองรถไม้เขาจะไปใส่คอประตูว่าหยังพ่องทุกคนท่านที่มีรถก็จะ
เออ <laughs> เออ เออ ใช่
อืม
เป็นความสุขเขาสุขหนึ่งอ่าแค่หนึ่งปีครับ
อืม
เจ้า
สุขสองปีเป็นบอกว่าก็เป็นความสุขของการแต่งงานมีชีวิตคู่
อืม
นะครับเพราะว่าสองปีนี้จะเป็นสองปีของความใฝ่ฝันสองปีของการก่อสร้างครอบครัวสองปีแห่งความรักเออขึ้นปีที่สามก็เริ่มเขาก็จะเริ่มถกเถียงกันพ่องทะเลาะกันพ่องนะครับในเรื่องการทำงานพ่องเรื่องความคิดเห็นบ่ตรงกันพ่องเรื่องเหตุเรื่องผลของแต่ละคนนะครับเพราะว่าเอ่ออยู่ด้วยกันมาสองปีแล้วก็ฮู้อกฮู้ใจกันละนะครับ
เจ้า เจ้า
เจ้า
ฮักกันนี่ก็ฮักละก็จะเริ่ม
ตอนแรกนี่ ตอนแรกนี่ก็ทนได้อยู่เนาะ
ทนได้เพราะฮักครับว่าเออ
อา
เขาฮักกันอยู่
เปิ้น
อืม
ขับสีเขียวสีแดงจี้เปิ้นบอกสีเขียวเขาก็เขียวตัว
ก็
อา
แต่พอปีที่สามบอกนี่มันใจเขียวแน่ละ
อาเนาะ
นะครับเพราะว่ามันเป็นความจริงเขาเริ่มอยู่กับความจริง
อืม ก็มีเพลงเนาะที่เปิ้นว่าหยังก็กอดแอวแล้ว
เจ้า
นั่นครับ
ก็
<chuckles>
อ่า
ตอนใหม่ ๆ เนี่ยนั่งรถนี่
<chuckles>
อั่น แฟนบ่กอดแอวก็กลัวตก
ใช่แล้วครับ
เออเป็นห่วง
<chuckles> เออกอดแน่น
ครับ
ๆ หน่อย
เออ
ครับ
หนึ่ง
กอดแน่น ๆ หลังจากนั้นแล้ว บ
ร้อน
ผ่านไปบ่เท่าใด
อืม
อ่า แฟนก็นะ ซ้อนรถมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
ครับ
กอดแอวที่บอกให้ไปไกลไกลร้อนนี่น่ะเจ้า
ครับ ครับครับ
อันนี้มันเหมือน
<laughs>
เออผมเคยฟังที่ว่า
กับที่ท่านเปรียบเทียบนะ <chuckles>
ครับ ที่ที่บอกว่าเอ๊ะหมาเห่าตอนใหม่ๆที่ว่าหมาเห่าหมาเห่าคนงามก้า
<laughs> อา อาน้องมากรุงเทพนะ
หมาเห่า
<chuckles>
มา
คนงามก้าเนาะพอปีที่สามบอกสงสัยจะเห่าผีอย่างนั้นมันก็ครับเพลงนั่น
<laughs> แม่นแล้วเจ้า
แต่ละ
ใช่เจ้า
เพลงเดียวกัน
นั่นครับคือความ
ๆ
นั่นนะเจ้า
จริง
อืม
นั่นคือความจริงของความสุขของการแต่งงานนะครับ
เออ เออ เจ้า
อืม
ครับนั่นนั่นก็จะมีประมาณสองปีน้ำผึ้งพระจันทร์มีบ่เหมือนครับ
<chuckles> อืม
นะครับนี่ก็เป็นการแต่โปรดรับรู้ว่าที่ผมอู้จี้ก็หมายความว่าปีที่สามเขาก็ยังฮักกันอยู่อยู่ด้วยกันอยู่
เออ เจ้า
เจ้า
ทะเลาะกันได้อย่างกันได้แต่เขาเริ่มจะคิดว่าชีวิตมันเริ่มเป็นความจริงนักขึ้นละครับ
เจ้า
เจ้า
ความจริงบางเตือก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเอ่อเอ่อบางเตือก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างเขาเขาถกเถียงทะเลาะกันบางท่านตบตีกันด้วยความฮักก็มี
เนี่ย อย่างอย่างกูนี่นะเหมาะเจ้าเนี่ย
นะครับ นี่ครับนี่ครับ
เจ้า
ตบตีกันด้วยความฮักก็มีความจริงนะครับแต่สองปีน่าจะอู้อย่างต้อยกันอย่างต้อยกันจะเดียนะครับนั่นสุขแค่สองปี
อืม เจ้า เออ
สุขสามปี
ที่เขาเจ้าจี้บอกว่ารึผ่อรูปนี่เพราะว่าเราถ่ายทอ
ครับ
เอ่อ เราได้ถ่ายทอดออกไปทางอินเทอร์เน็ตตัว
อ๋อแหละครับ
เจ้าภาพต่างๆรูปแต่กี้นี่เหมาะเนาะ
หูปตะกี้นะครับยอดถ้า ถ้าถ้าหูปตะกี้ถ้าย้อนมาใหม่เนี่ยคิดว่าต้องเป็นรู้จักรักกันประมาณภายในหนึ่งหนึ่งถึงสองปีแน่นอน
อา สองปีเนาะ ที่ไปนั่งที่รางรถไฟนั่นนะ <chuckles>
แต่ถ้าเป็นปีที่สามนี่ครับเป็นปีที่สามอาจจะเป็นภาพเอ่อเอาเอาแขนไปมัดกับรางรถไฟรถไฟมาก็ได้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะให้อีกฝ่ายหนึ่งอยู่ในรางรถไฟรถไฟมาทับก็ได้
<chuckles> เออ
อืม
นะครับแต่ก็นั่นเป็นความจริงครับเป็นอย่างครับเรื่องนี้เป็นชีวิตจริง
นั่นน่ะอืม เจ้า เนาะ
ครับสองปี
<chuckles>
เออ
อืม
เนี่ยครับนี่สัจธ
สัจธรรม <chuckles>
<chuckles>
รรม
เจ้าอือ
ครับเริ่มคนเขาทบเอ่อทะเลาะกันตบตีกันได้ครับด้วยความฮักกันอย่างต่ออย่างเป็นธรรมดาเป็นห้องว่าคนที่เป็นตบตีกันลูกก็ออกมาติ๊กๆอย่างก็ครับ
เจ้า เจ้า
แต่ก็ใหม่ๆนี่ก็จะ เป็นความสุขหวานชื่นฮันนีมูนภายในสองปี
กลองฟางก็ยังเป็นโรแมน
อืม
ครับใช่แล้ว
ติกได้เนาะท่านเนาะ
อืม
ครับครับ
นี่ยิ่งสมัยกองหลัว
อืมเจ้า
นี่นี่จะสองปีครับชีวิตคนเราจะสองปี
แหมกำ <chuckles>
<laughs> เออ
ที่เหลือก็จะเป็นชีวิตจริงล้วนๆนะครับ
อืม แต่อาจจะมีบางกู้ท่านที่เปิ้นแบบว่ารักกันแบบว่า โอ้ ตลอดไปนี่ก็มีเหมือนกันเนาะแต่ว่ามีส่วนน้อยอืม
ครับอันนั้นต้องเป็นเป็นพิเศษ ต้องยอมรับครับว่าเอ่อทั้งคู่นี่ต่างคนต่างถนอมจิตใจอย่างกันจ้างความเป็น
อา เจ้าเปิ้นเปิ้นความอดทนสูง
หาความเป็นตัวตนเพิ่นก็พยายามเก็บอดทนกันมา
ใช่ อืม
อันนั้นก็มีครับนั่นน่าอิจฉาแต่ก็
<chuckles> เจ้า
ความจริงก็เป็นเรื่องที่เรายอมรับได้ครับได้หมายความว่าสองปีเขาจะเลิกกัน
อา แม่นแล้วเจ้า
อืม
นะครับสุขสองปีที่เหลือเป็นความจริงเขาก็อยู่กันมาจนจนแก่จนเฒ่า
อา แล้วก็บางบางกู้ก็มีความต่างที่ ที่อยู่ด้วยกันลงตัวก็มีนะ
ครับ
เหมือนอืม
จริงๆคนเราอยู่ด้วยกันต้องต้องอยู่กันภายใต้ความแตกต่างนะครับเพราะว่าจะเหมือนกันหมดนี่มันเป็นไปบ่ได้เพราะต่างที่มาต่างการศึกษาต่างสังคมต่างวิธีคิดมาอยู่ด้วยกันจะให้คิดเหมือนกันว่าเปลี่ยนไปบ่ได้เพิ่
อืม เนาะ แม่นแล้วเจ้า
เจ้า
นบอกว่าความรักที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือความรักที่อยู่ภายใต้ความแตกต่าง
เจ้า
เราสามารถรับความแตกต่างของอีกฝ่ายหนึ่งได้และอยู่ด้วยกันเพิ่นบอกว่าเหมือนขอบฟ้ากับผืนน้ำพอบรรจบกันจะเกิดความสวยงามอย่างตีหาติติบ่ได้ทั้งๆที่ฟ้ากับน้ำนี่คนละเรื่องเลย
อา เจ้า อืม
พระอาทิตย์จะตกเนี่ยครับเราเห็นพระอาทิตย์ตกมีขอบฟ้าขอบน้ำมาบรรจบกัน
เจ้า แต่มันต้องใช้เวลาก่อน
อ๋อครับต้องใจต้องใจครับนั่นนั่นนั่นสุขสุขกี่ปีครับผมโอ้
<chuckles> เออ สอง ปีเจ้า
สุขสอง
เรื่องสุขนะ
เออ
ปีสาม
สุขสองปี
เออ
ปี
สุขสามปีก็
เออสาม
อา
สร้างบ้านใหม่
ปี
สามปีเริ่มละ
อา
ครับสร้างบ้านใหม่เขาก็จะมีความสุขประมาณสามปีดอกไม้ที่เขาปลูกก็เริ่มบานนะครับหญ้าที่ปลูกไว้หลังคาสีก็สดสวยแสงไฟพอเมินไปเมินไปนะครับก็เริ่มเขาก็เริ่มสีบ้านเขาก็เริ่มกระเทาะพ่องโดยเฉพาะน้ำน้ำท่วมพ่องอย่างพ่องมัน
อืม
เจ้า
ก็จะเริ่มเก่าหลังคาก็จะรั่วพ่องห้องน้ำก็จะมีปัญหาละก็จะเริ่มซ่อมบ้านซ่อมอย่างกันไปกำนี้บ้านก็จะเป็นบ้านแห่งการซ่อมแซมพ่องเติมมันเติมนี่ญาติอันอย่างต่ออย่างก็บ่ได้ดูแลพ่อง
เจ้า
เขาเฮออยู่สามปี
อืม <chuckles>
ครับ ก็จะเป็นความสุขจ้าน
เจ้า
แล้วก็สุขสี่ปีเพิ่นบอกทำสวนครับจริงๆคนทำสวนนี่เป็นความสุขจริงๆเอ่อเป็นเป็นความเข้าใจว่าทำสวนแล้วจะมีความสุขมากเพราะจริงๆอยู่กับธรรมชาติอยู่กับต้นไม้แต่จริงๆบางคนทำสวนเพื่อหวังที่จะเอาผลไม้ไปขายไปอย่างเนี้ยลงทุนเข้าไปถึงสี่ปีนะครับทุ่มทุนทุกอย่างหมดไปเยอะกว่าจะมาบางเดือนมาขายผลไม้ได้สักพันแต่ลงทุนไปหลายแสนก็ดีใจ
อืม
ดีใจ <chuckles>
ดีใจเนี่ยเนี่ยผลผลผลิตของโอ้โหน้ำพักน้ำแรงเพื่อจะรับ
<chuckles> ใช่ ๆเจ้า ตีแต่ลงไปแล้ว ปัดโธ่กะ
เพื่อเพื่อจะรู้ว่าราคาที่เขาปลูกไว้เนี่ยมันลงขนาดนักเขาต่างหลังจากนั้นเขาก็มาคิดได้เอ๊ะทำมาเนี่ยทุ่มทุนไว้จะนักแต่มันจะได้ความสุขของอย่างแ
<chuckles> เออ เออ เจ้า
อืม
ต่ถ้าหวังจะทำสวนเพื่อ
กำไร
เพื่อกำไรนี่ก็อิดหน่อยหนึ่ง
กำไรนี่ยากนะครับครับ
แม่
<chuckles>
เพราะว่า
นแล้วเจ้า
เกษตรเอ่อมันบ่แน่บ่นอนนะครับฝน
เจ้า
เจ้า
ฟ้าบ่ตกต้องตามฤดูกาลพ่องราคานี่พ่องสุขหลังจากนั้นก็จะมีสุขถ้าจากสุขตลอดไปนะครับ เปิ้นก็บอกสิ่งไหนที่บ่ได้ทำก็ทำแต่สิ่งนั้นคือสิ่งที่เราคิดว่าเป็นความดีนะครับ แล้วก็พึงใจในการให้พอใจในการรับ
เจ้า
อันนี้จะสุขตลอดนะครับ เราคิดว่าอันนี้สุขตลอดบ่มีวันบ่มีเดือนบ่มีสัปดาห์ละ
สุขตลอดเนาะ อา สุขตลอดไปนะเจ้า
ครับจริงๆครับกับทางบางแห่งเป็นกับแบ่งสุขเป็นสุขสนุกสนานสุขสงบสุขอย่างแล้วแต่จะเลือกแต่
อืม
เจ้า
จะได้ก็จ้างครับความสุขเป็นสิ่งที่ดีงามเขามักจะมอบพรให้กันเสมอปีใหม่
เจ้า เจ้า
ขอให้มีความสุขความสุขแต่
เจ้า อา
ความสุขนี่เขาบอกหน้าตาเป็นจะได้
อืม
อืม
นึกมาออก
นึกบ่ออก
เจ้า
ความสุขคืออย่างนะครับก็มอบให้พ่อแม่พี่น้อง
ท่าน ท่านผู้ฟังก็ เจ้า ท่านผู้ฟังได้ฟังความสุขจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน
ได้รับฟัง
ท่านพงษ์ศักดิ์ วังเสมอนะเจ้า วันนี้รายการผู้ว่าพาคุยก็เป็นช่วงของการต้อนรับปีใหม่
ปีใหม่ครับสามวัน
เนาะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับสุข
เจ้า
นะเจ้า
แต้ๆนี่ครับผมผมคิดว่าสุขที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านได้พระราชทานแนวให้หมู่เฮาครับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
อา
ครับผมว่าคิดว่าความสุขของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี่เป็นเป็นเป็นบริบทของความสุขที่สมบูรณ์แบบ
เจ้า
สุขอย่างมีเหตุผลสุขอย่างมีภูมิคุ้มกันนะครับเอ่อคือสุขแล้วเขาก็บ่เหลิงนะครับพอเพียงในเรื่องวัตถุนะครับแล้วก็เอ่อเพียงพอในเรื่องจิตใจมันสัมพันธ์กันหมด
อา เจ้า
ต้องสุขอย่างนี้ครับถือว่าเป็นสุขที่สมบูรณ์มากนะครับเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าถ้าคิดบอกว่าความสุขเป็นจะได้ก็นึกถึงเอ่อปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
เจ้า ก็ ก็ท่านก็บ่อยากจะแนะนำให้สุขวันเดียว เจ็ด วั
<chuckles>
นั่นครับ
นกะปีกะ สองปีกะ
สอง ปีสามปี สี่ ปีนี่บ่ บ่ได้
อา
อยากจะให้สุขตลอดไป
เจ้าก็
ครับสุขอย่าง
นะเจ้า
เอาแนวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
สุขตลอดไป ครับ
แล้วก็หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาแต่ละศาสนาเนาะ
ครับ
ก็จะเป็นสุขตลอด
เฮาพิธีเฮาร่วมกันพิธีกรมอบความสุขให้พ่อแม่พี่น้อง
อืม
อาเจ้า
เป็นความสุขแบบนี้เนาะครับแบบ
เจ้า
เจ้า
นี้เพราะว่าใส่เป็นกล้องของขวัญมันก็มี
อา
<chuckles>
ตั้งหลายแบบหลายชนิด
มันก็หมดไปเนาะแต่ว่า
ครับฮะขอมอบความสุขชนิดนี้นะครับ
ปรัชญานะเจ้าปรัชญาที่ท่านผู้ว่าฮื้อไว้ตะนี้เนี่ย
เจ้า
มันเป็นปรัชญาสอนในชีวิตของเรานะเจ้า บ่ใจ้ว่าฟังแล้วใคร่หัวม่วนกันนะเจ้า แต่ว่าถ้าเราอา
แต่ต้องรึกึ๊ดตัวฟังแล้วกึ๊ดตัว
เราคิดตัวแล้วมันก็จะเป็นสิ่งที่เป็นสัจธรรมในการใช้ชีวิตได้นะเจ้า ช่วงของรายการผู้ว่าพาคุยนะเจ้า ก็เป็นช่วงที่ต้อนรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กันอยู่ ยังอยู่ในช่วง เจ็ด วันอันตรายกันอยู่นะเจ้าท่านผู้ว่า
อ๋อครับครับวันนี้ก็น่าจะเป็นวันสุด
เจ้า เกือบจะสุดท้ายละ
ใกล้วันเกือบสุดท้ายครับ
อ่า วันผูก
เจ้า
วันวันพุธนี่ก็จะเป็นวันที่
นี่ อืม
เอ่ออยู่ในช่วงวันหยุดที่เราถือว่าต้องควบคุมเรื่องอุบัติเหตุ
วันผูกนี่เริ่มทำงานหรือยังนี่วันที่สี่นี่
ครับทำแล้วครับวันที่สี่ทำงาน
วันที่สี่ทำงาน
ทำแล้ว
แล้ว
เจ้า
นะเจ้า
แต่
อืม
ครับวันที่สี่เริ่มทำงานวันนี้ก็นักท่องเที่ยวผู้คนที่ออกจากบ้านจากอย่างก็จะกลับกันละเดินทางก็จะมีการเดินทางที่คับคั่งที่สุดวันนี้นะครับ
เจ้า
เจ้า
ฉันห่วงหยังพ่องเจ้าวันเนี่ย
ก็ โอ้ก็ห่วงหลายเรื่องครับเพราะว่า
<chuckles>
เอ่อส่วนใหญ่ ในวันนี้ครับทุกคนจะกลับบ้าน
เจ้า
แสดงว่าทุกคนที่จะกลับบ้านคือคนที่ออกบ้านเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดแล้ว
เจ้า
นะครับจะต้องเดินทางกลับบ้านมาแอวมาเที่ยวไปแอวไปเที่ยวนี่อู้ถึงน่านเขาไปนะครับแต่
เจ้า
เจ้า
มาแอวมาเที่ยวนี่อู้ถึงที่อื่นเป็นมาแอวน่าน
แม่น
เจ้า
จะต้องรีบเดินทางกลับบ้านต้องอย่างในระหว่างท่องเที่ยวก็จะอ่อนเพลียอาจจะไม่ได้พักผ่อนอย่างต้องขับรถ ยวดยานพาหนะทั้งหลาย นะครับและพี่น้องประชาชนก็ในชุมชนต่างๆที่พี่ท่านขับรถผ่านชุมชนเหล่านั้นก็พี่น้องประชาชนก็มีกิจกรรมเหมือนกัน ส่งท้ายปีเก่านะครับต้อนรับปีใหม่กันค่อนข้างหนัก บ่ได้พักบ่ได้ผ่อน
แม่น
สิ่งเหล่านี้ครับกิจกรรมทางสังคมเหล่านี้จึงยากคือวันที่สามนี่เป็นวันที่วุ่นวายที่
เจ้า
อืม
สุดคนจะไปคนนั้นจะมาเจ้าบ้านก็จะวุ่นวายกันพอสมควรมันก็จะห่วงก็คือเรื่องอุบัติเหตุ
แต่จริงๆ
อืม
อุบัติภัย
แล้วนี่ถ้าว่าท่านจะแนะนำนี่ อ่า การเดินทางน่าจะเดินทางก่อนหน้าสักวันสองวันเนาะ
ครับฮะ
เพื่อจะเตรียมตัวในการทำงานตัวเนาะ
พักผ่อนเนี่ยสักน้อยนะครับแล้วก็เดินทางนะครับหรือมันก็เอ่อไปสักกึ่งกลางท่านอาจจะกลับไปเอ่อท่องเที่ยวหรือว่าไปพักผ่อนหย่อนใจใกล้ๆบ้าน
เจ้า
แล้วก็ไปกลับบ้านก็ได้หรือว่าถ้าเดินทางรวดเดียวเนี่ยครับก็แนะนำว่าควรจะเดินทางกลางคืนเพราะดูแล้ว
เจ้า
อุบัติเหตุมักจะเกิดขึ้นในช่วงที่แสงสว่างบ่พอเพียงนะ
อืม
เจ้า
ครับเอ่อแล้วก็โดยเฉพาะทางเหนือเฮาเนี่ยมันก็จะมีหมอกมีอันอย่างต่ออย่างทัศนวิสัยบ่ค่อยดีครับก็เดินทางกลับแต่เอ่อช่วงช่วงช่วงวันๆนะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่หมู่บ้านเฮานี่ก็เหมือนกันครับในช่วงเนี้ยต้องระมัดระวังครับเพราะจะมีรถสัญจรไปมามากมายนะครับแล้วก็ฝากบอกลูกบอกหลานที่มาเยี่ยมบ้านเนี่ยขอเดินทางกลับก็ขอให้ใจความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
เจ้า เจ้า
ครับ
แล้วก็ศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของจังหวัดน่าน ก็จะปิดตัวลงในวันพุธนะเจ้า
ครับวันพุธก็จะรู้ผลครับว่าเอ่อจริงๆเขาก็บ่อยากทราบผลแล้วนี่เพราะว่า
เจ้า
เพราะว่าพอเขาให้เป็นตัวเลขไปอย่างไปก็เสมือนว่าเขาสามารถให้บาดเจ็บได้เท่าอี้นะครับซึ่ง
อืม
อืม
จริงๆเขาก็ไม่ปรารถนาอย่างนั้น
เจ้า
อยากจะได้เป็นเลขศูนย์แต่ก็จะมีตัวเลขสถิติออกมาเป็นเชิง